สวัสดีครับ นี่คือการนวด เอาคุณหมอ โชว์หน้าหน่อยสิคุณหมอ <laughs> เอาหน้ากากออกสิคุณหมอ โชว์หน่อยสิโชว์สาวหน่อย สวัสดีเพื่อนๆหน่อยสิ
สวัสดี
<laughs> คุณหมอเป็นหมอมากี่ปีแล้วครับ
พ.ศ. 14
โอ้ คนนวดนี่คนตรงนวดนี่ชอบใจมากเลยใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้เลย
นวดมาตั้งแต่พศ2514รวมแล้วกี่ปีครับเนี่ย
ไม่รู้กี่ปีมาแล้ว หลายปีนะนาน
50เนาะ เป็นหมอมาแล้ว50ปี ได้เงินมากี่ล้านแล้วครับ
<laughs> กินไปใช้ไป
โอ้
เมียน้อยเยอะ
ฮะ
เมียน้อยเยอะ
มีเมียน้อย
มีน้อยเยอะ เมียต้อง6 คน
โอ้ การนวดนี่ช่วยอะไรได้บ้างครับคุณหมอ
ก็ช่วยได้หลายอย่างแก้ปวดเมื่อยแก้หยอกแก้อะไรมันก็ได้หมดนะ
อย่าง อืม
แม่
จริงไหมครับ
จริง
อืม แล้วเดินทางยังไงครับทุกวันนี้เดินทางแบบไหน
เดินทางก็รถเมล์สิครับ
เดินทางรถเมล์รถแท็กซี่ขาดอย่างเดียวมันจะไม่นั่งเครื่องบิน
<laughs>
รถเมล์รถสองแถว
เออ
รถตุ๊กตุ๊ก สารพัดรถเดินมั่งอะไรมั่ง
เออทำให้ร่างกาย
ร่างกายแข็งแรง
อ๋อ
คุยแข็ง
<laughs> ร่างกายแข็งแรง
คุยแข็ง
<laughs> เพราะว่าการนวดนี่ทำให้เรา ออกกำลังกายไปด้วยเนาะ
ใช่
อืม ทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรง
ใช่ใช่
คุณหมอเป็นแขกนะฮะ
อิสลามครับ
อิสลาม ชอบฟังเพลงของ
นี่ไง
อิสลาม
นี่ไงเพลง
อืม
นี่เข้าเน็ตแหละ
แล้วมีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆให้ฟังบ้างไหม
ก็ไม่รู้จะบอกยังไงเพราะว่ามันถ้าคนเมื่อยก็มานวดถ้าไม่เมื่อยก็ไม่ต้องนวด มันก็มีอยู่แค่นั้นแหละ
<laughs> เนาะ
ถ้าไม่เมื่อยก็ไม่ต้องนวดอาจารย์นะจริงไหม
เออ
ถ้าเมื่อยก็ต้องนวดกัน
ใช่
มันยอกหรือว่ามันขัดอะไรเนี่ยเราก็ต้องนวด
อ่า
นอนหงายมา
ตอนนี้เราเดินทางนอกสถานที่ด้วยใช่ไหมครับ เราเดินทางนอกสถานที่ไปนวดตามนอกสถานที่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วคิดราคายังไงครับ
ก็จะธรรมดาไปก็ไปนวดเขา150 150
อืม
ไปนวดไอ้ตอกข้าวสารมาแถวนู้นสนามหลวงไปอะไรอ่ะ
อืม เราคิดราคากันเองเนาะ
ก็มันที่นู่นมันเขาก็เอากันเท่านั้นนะไอ้ตรงอะไรอ่ะสนามหลวงตรงโรงแรมนาโกสินทร์
เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเนาะที
อืม อืม่
สร้างอาชีพสร้างงานสร้างเงิน
สามตัวสลับนี่ได้ไหม
ได้ อ่า ถูกไหมล่ะ
สลับไปไงสามตัว
อ๋อสลับกันไป
อืม
อืม
มันก็ดีนะมันดีกว่าถ้าเราไม่นวดมันจะไม่ดี
สี่แปดห้า แปดห้าสี่
ใช่ ตอนนี้ใครอยากนวดก็
โอ้โห ถ้างั้นได้8,000ได้สบาย
นวดนอก
ก็โทรมา
เนาะโอ
นวดนอกสถานที่ได้เนาะ
้
อืม
เบอร์โทรครับคุณหมอ
ไม่น่าเลยเว้ย
เบอร์โทรก็ เบอร์ที่บอกตอนนั้นนะ
ก็มัน ก็ต้องบอกใหม่ครับ
โอ้ นี่ผมก็โทรเหมือนกันเว้ย โอ้
0643021462
<laughs>
เยอะ
โอเค
โห 82 ดีแล้ว
หรือจะมาติดต่อหมอสามารถ ก็ได้นะครับ
ได้
อ๋อ
098-646-1935 นะครับ มานวดกันได้นะครับนอกสถานที่ก็
โอ้สุดยอดแล้วถ้าซื้อใต้ดินก็ได้แล้ว28นี่
นอกสถานที่แล้วก็ไปกันได้เนาะ
82 นะ
นวดนมนวดอะไรได้หมดเลยครับ
ไม่เอาไม่เอา <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆทุกๆท่าน
เฮ้ยบางคนก็นวดราวนมไงผู้หญิงอ่ะ
อืม เหรอ
เขาก็นวดให้เยอะ
เหรอนวดไม่เป็น
ตรงเนี้ยข้างๆเนี่ยรอบๆเนี่ยคนจุกนะ
เหรอ
จุกเสียดนะ
อ๋อ นวด
ที่เราก็เอ๊ะมันยังไงวะนวดนม
นวดไม่เป็นอ่ะ
แล้วก็เอ๊ะแล้วน้องนวดไงล่ะเนี่ยเขาก็นวดกันอย่างเงี้ยมันเอาตัวอย่างให้ดู
อืม
เราจะไปจับมันได้ไงนะ นวดได้เวลา
โอเคนะครับ
มันช่วงโควิด